2 พยานปากสำคัญเข้ายื่นหนังสือพร้อมคลิปให้กับปปช.ยืนยันไม่ได้จ่ายเงินรองผู้บังคับการจังหวัดชลบุรี
ผมไม่ได้ออกมาเพื่อมาปกป้องใคร ผมแค่มาพูดในสิ่งที่ว่า เขาไม่ได้เงินผม ก็แค่นี้ ผมไม่ทะเลาะกับใครนะ
แล้วมีการเรียกรับเงินอะไรไหม
ผมยืนยันนะ คือเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องพี่เข้าใจปะ
ใครทะเลาะกัน
สมมติว่าตำรวจเขามีปัญหากันหรือเปล่าผมไม่รู้ไงพี่เข้าใจปะ
ตำรวจกับตำรวจทะเลาะกันเอง
อันนี้มีโอกาสหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะผมมาไม่ยุ่งพี่เข้าใจปะ
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของ 17 พฤศจิกายนที่สำนักงานปปช.ชลบุรี นายพัชระ พูลเจริญภักดิ์ประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ พร้อมนายอรรถวุฒิ ที่นามธรรมหรือเอ็ม เจ้าของร้านรับเช่าพระเครื่องชื่อดังย่านบางแค นายบุญยฤทธิ์จิตมาหรือฉุย เขายื่นหนังสือพร้อมคลิปให้กับนายกิตติพงศ์ขลิบแย้ม ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี ตามคำแนะนำของนิติกรสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ 111 ในการยืนยันไม่เคยรู้จักกับนายตำรวจระดับรองผู้บังคับการชลบุรี และยืนยันไม่ได้จ่ายเงินสินบนจำนวน 1 ล้านบาทเรื่องการสับเปลี่ยนผู้ต้องหาจากเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่พัทยาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายพัชระกล่าวว่าตนได้เข้าช่วยเหลือเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเป็นกรณีน่าศึกษาหลังจากเพื่อนรักถูกยิงตายและเจ้าอาวาสวัดกิ่งแก้วก็ถูกฆ่าตายซึ่งปัจจุบันยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายตนจึงได้ก่อตั้งศูนย์ธรรมาภิบาลแห่งชาติขึ้นมาตั้งแต่นั้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือให้ได้รับความเป็นธรรมในสังคมส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครแต่น้องสองคนได้ส่งคลิปพร้อมร้องเรียนขอความเป็นธรรมมายังตนส่วนตัวยืนยันว่าเพื่อเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยสอดคล้องกับนโยบายลุงตู่นายกรัฐมนตรีเพื่อให้สังคมมีธรรมาภิบาลจึงได้เข้าช่วยเหลือตามที่น้องร้องขอมาผมจึงได้พาน้องทั้งหมดมาขอความเป็นธรรมที่สำนักงานสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ 111 ซึ่งวันนี้ได้มีการมอบคลิปทางสำนักงานปลัดนายกก็ได้แนะนำคลิปนั้นจะต้องมีผลทางกฎหมายจึงได้นำมามอบให้กับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีเนื่องจากเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีด้านนายอรรถวุฒิกล่าวว่าตนมาเพื่อยื่นหลักฐานคลิปเพื่อแสดงความยืนยันว่าตัวเองและเพื่อนไม่ได้จ่ายเงินสินบนให้กับนายตำรวจระดับรองตามที่ตกเป็นข่าวส่วนที่ตนนำน้องไปเป็นผู้ต้องหาแทนก็ยอมรับและศาลท่านก็ได้ลงโทษจำคุกจำนวน 6 เดือนแล้วโดยตนได้ขอประกันตัวต่อศาลเพื่อยื่นขออุทธรณ์ขอลดโทษอยู่สืบจากข่าวรายงาน
ผมพัชระ พูลเจริญภักดีนะครับประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลไทย ผมเองเริ่มทำเครือข่ายธรรมาภิบาลไทยเพราะว่าเพื่อนรักถูกยิงตาย และเจ้าวาด ก็ถูกฆ่าตายก็โดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครแต่ว่า น้องเขาเนี่ย ส่งคลิปมาให้แล้วผมก็เลยเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษาและเพื่อความเป็นธรรมในสังคมเนื่องจากว่า ลุงตู่ท่านขับเคลื่อนประเทศไทยแล้วก็ให้สังคมมีธรรมาภิบาล เมื่อเขาขอร้องมาผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เพราะซีกหนึ่งผมก็เป็นสื่อผมมีรายการธรรมาภิบาลไทย ด้วยผมก็เลยพาน้องสองคนไป ขอความเป็นธรรมที่ สำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีท่านสมภาสเป็นคนมารับเรื่องนะครับทีนี้ในวันดังกล่าว ก็ได้มีการมอบคลิป เมื่อมอบคลิปเสร็จเนี่ย ทางสำนักนายกก็แนะนำว่าคลิปนั้นเนี่ย จะต้องให้มีผลทางกฎหมายก็คือให้น้องเขา นำมามอบให้กับ ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดชลบุรีเพราะว่าเหตุมันเกิดที่ชลบุรี โดยสาระสำคัญที่ให้การวันนี้คือ คลิปเขาทำด้วยความสมัครใจ สติปัญญาสมบูรณ์ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาเขาไปตรวจ ร่างกายเพราะว่าน้องเขาเนี่ย ไม่ได้ให้การด้วยความสมัครใจเขาถูกซ้อม แต่น้องเขาถูกซ้อมครับถามเขาได้ประเด็นแค่นี้ประเด็นว่าน้องเขาถูกซ้อม เขาไม่ได้ให้ความด้วยความสมัครใจ สองการเซ็นรับรองรูป เขาก็ไม่ได้สมัครใจแล้วก็เขาก็ได้ให้การกับ ผู้บัญชาการภาค2ใช่ไหมเขาได้ให้การผู้บัญชาการภาค2ที่ สโมสรตำรวจว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยเป็นรูปมาให้เขาเซ็น
ผมเนี่ยคือ พาน้องมาเนี่ย ตอนนั้นน่ะมีแค่นายหลังคนเดียวที่เป็นตามหมายจับ
ครับ ครับ
เราก็เลยอ่ะ นายหลังมามอบตัวเพราะว่ามีหมายจับคนเดียวแต่น้องมาด้วย
อืม ครับ อ่า
มาสองคนก็เลยเอาเข้าไปเลยผมรู้เท่าไม่ถึงการพี่ว่าเพราะตอนนั้นอ่ะไม่มีคลิปอะไร
อ่า
ไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วผมอ่ะกระทำผิดตรงนั้นผมก็ยอมรับความผิดศาลสั่งจำคุกมาแล้ว
ครับ
ไม่รอลงอาญา แล้วทีเนี้ย ทั้งหมดอ่ะ5 คน ผมเอาเพื่อนทั้งหมดมา3 คนนะตอนหลังมาอีก2นั่นคือถูกต้องตามที่คลิปนั่นคือหลังจากคลิปออกแล้วครับ ก็ทั้งหมดมี5 คน ที่ผมพาเขามามอบตัวส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ประสานไปให้เขามามอบตัวแต่เขาไม่ได้มาเพราะว่าด้วยความกลัวของเพื่อนอะไรเงี้ยเลยหนีไปบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนั่นคือผมไม่รู้แล้วเพราะไม่ได้ติดต่อแล้ว แต่ส่วนผิดก็ว่าไปตามผิดเขาก็เป็นทางกฎหมายไปอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็อยากจะบอกว่าเราก็ไม่ได้มีการให้เงินอะไรนี่ใช่ไหม
ส่วน ผมแค่จะพูดเฉยๆว่าผมอ่ะไม่ได้เอาเงินให้เขา ผมเอาเงินมาเพื่อมาประกันตัว ผมไม่ได้ออกมาเพื่อมาปกป้องใครผมแค่มาพูดในสิ่งที่ว่า เขาไม่ได้เงินผม
อืม
ก็แค่นี้ผมไม่ทะเลาะใครนะผมยืนยันนะ
แล้วมีการเรียกรับเงินอะไรไหมมีการเรียก
ยืนยันว่าเงินไม่ได้เขาไม่ได้เอาไปครับแต่ผมก็ยืนยันอย่างว่าผมไม่ทะเลาะใครนะ
อ่า
เดี๋ยวไม่ใช่เขาก็มาทะเลาะผมอีกทั้งฝั่งที่โดนกล่าวหาหรือโดนนี่มาทะเลาะผมไม่เอานะพี่
แล้วเราสงสัยไหมทำไมถึงเรื่องราวมันกลายมาเป็นแบบนี้
คือถ้าถามผมอ่ะ ผมเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆอะพี่
อ่า
คือเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องพี่เข้าใจปะ
ใครทะเลาะกันนะ
สมมติว่าตำรวจเขามีปัญหากันหรือเปล่าผมไม่รู้ไงพี่เข้าใจปะ
อ๋อตำรวจกับตำรวจทะเลาะกันเอง
อันนี้มีโอกาสหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะผมมาไม่ยุ่งพี่เข้าใจปะ
ครับ
ผมผิดผมยอมรับผิดศาลสั่งจำคุกโอเคเราก็ต้องติดคุกครับพี่เพราะว่าเรารักเพื่อนเองอันนี้คือประเด็นนี้แต่ประเด็นที่ เงินสดไม่ได้ให้เขาไป หลักฐานมีกล้องวงจรปิดเขาเป็นคนไปขอทั้งหมดนะกล้องวงจรปิดที่โรงพัก ที่ชลบุรีทุกที่ทุกจุดทั้งที่รีสอร์ทที่ผมพัก เขามีหลักฐานหมดหลักฐานอยู่กับท่านตำรวจที่เป็นเจ้าของสำนวนอยู่แล้วครับ
ประเด็นคือคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายจริง ใช่ไหมฮะยืนยันเนี่ยเขาถูกทำร้ายร่างกายครับเดี๋ยว
ครับ
พูดยังไงให้เขาพูดนะครับ
ตอนสอบครับโดนทำร้ายร่างกายตอนสอบครับ
พูดเลย
สอบที่พัทยาครับ
อยากจะถามเลย
ทำร้ายยังไงฮะทำร้ายยังไง
ตบบ้องหูครับ
ใครครับใครทำ
ไม่ต้อง
พวกห้องสืบสวน
บอกว่าตำรวจแหละไม่ต้องพูดชื่อไม่พูดชื่อนะพี่
ครับตำรวจนะครับ ครับ ไม่รู้จัก
เพราะเราไม่รู้จักเขา
แล้วหลังจากนั้น
ครับก็หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วครับ
ก็ไม่มีแหละก็คือว่า เป็นไปตามนะครับคือ
ที่เขา ตบหัวทำไมฮะให้ทำไมฮะ
เขาน่าจะทำ
ต่อไปนะต่อไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือว่าพี่
นี่สื่อเยอะ
บางอย่างเราไม่อยากจะแบบเรียกเดี๋ยวมันทะเลาะกับตำรวจผมไม่อยากทะเลาะกับใครผมหาเช้ากินค่ำ
คือเขาไม่อยาก ยุ่งกับตำรวจ
พี่ฟังนะ ผมหาเช้ากินค่ำผมไม่อยากทะเลาะกับใคร
แต่มาให้ข้อมูลจริง
ที่ผมมาเนี่ย คือเราอะ ไม่ได้เอาเงินไปให้ตำรวจแค่นี้เอง ผมไม่อยากมาทะเลาะกับตำรวจฝั่งนึงฝั่งนึงเดี๋ยวเขาก็ มาขู่หรือมาทำร้ายเราอีกผมขอว่าผมไม่พูดชื่อตำรวจอะไรมีปัญหาดีกว่า ผมแค่จะหากลับไปหากินเหมือนเดิมพี่เข้าใจป่ะแค่นั้นเองพี่